อาถรรพ์ป่าและประสบการณ์ลุยดงพงไพรในชีวิตจริงของพนมเทียน ชุดจับตาย เมื่อความปรากฏว่ามีเสือดำขนาดใหญ่ออกมาอาละวาดที่บ้านมายอและข่าวก็มาเข้าหูเชิดวรชาติและฉัตรชัย พนมเทียนจึงร่วมกันหาทางกำจัดไอ้ดำตัวร้ายที่มาทำร้ายลูกบ้านจนหน้าตาเละเทะลูกตาทะลักชนิดไม่ตายก็ปางตาย ขอเชิญพบกับ เสือดำที่มายอโดยพนมเทียนได้ณบัดนี้ครับ บท 10 ชั่วไม่กี่อึดใจโดยฝีเท้าที่เคลื่อนกันมาอย่างเงียบเชียบเราก็มาหยุดยืนอยู่หน้าเรือนความจริงก็คือกระต๊อบของแอซาะซึ่งยกพื้นสูงจากระดับดินแค่ไม่เกินขาอ่อนมีบันไดไม้ท่อนกลมๆเป็นลูกบันไดขึ้นไป3ขั้นเท่านั้น แสงตะเกียงที่ใช้น้ำมันมะพร้าวเป็นเชื้อเพลิงซึ่งเป็นตะเกียงกระป๋องไม่มีหลอดลอดพลอมแพลมออกมาตามรอยโหว่ของฝาขัดแตะ สาวเอ้ยเฮ้ แอซะ ผมพยายามจะเขียนเลียนสำเนียงพื้นเมืองที่เจ้ามะเรียกให้ใกล้เคียงที่สุดขนาดนั้นเรามายืนกันอยู่หน้าลูกบันไดเสียงมะเรียกไม่สู้จะดังนักตัวผมเองก็ยังสาดไฟฉายตรวจตราไปรอบๆอยู่เช่นนั้น มีเสียงพื้นเรือนไหวพร้อมกับสำเนียงเล็กๆดังถามออกมาบอกชัดถึงความหวาดกลัวว่าซาปอ ตีตอมะกะอีบุกอปิโต มารายงานตัวบอกว่ามากับผมและให้เปิดประตูเสียงเด็กสาวถามออกมาอีก 2-3 ประโยคว่ามีธุระอะไรซึ่งผมตัดบทไปเสียเพราะเขียนเรื่องนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาสอนภาษามาลายูพื้นเมืองอะไรกับท่านผู้อ่าน ไอ้มะส่งภาษาบอกความอยู่ครู่ในทำนองว่าเราสองคนจะมาอยู่เป็นเพื่อนในคืนนี้ ไถ่ถามกันได้ความดังนั้นประตูบ้านก็เปิดอ้าออกเราสองคนเหยียบลูกบันไดขึ้นไปในทันที ในแสงตะเกียงเด็กสาวผิวเข้มเจ้าของบ้านยืนมองเราด้วยตากลมโตตื่นตื่นขลาดขลาดแต่ก็สอดชัดออกมาในด้านความอบอุ่นยินดี ผมสังเกตดูผิวหน้าอ่อนเยาว์ขนาด 14-15 ปีนั้นดูเหมือนจะมีคราบน้ำตาแห่งความหวาดกลัวหลงเหลืออยู่ให้เห็นชัด แอซาะคงจะนั่งร้องไห้อยู่นานแล้วมุมหนึ่งของห้องอันไม่กว้างนักเป็นมุ้งเก่าๆขนาดกลางมีเด็กชายเล็กๆนอนตัวงอคูหลับสนิทอยู่ผ้าสโลงปาเต๊ะคร่ำคร่าแต่ผืนใหญ่ห่มคลุมอยู่ ตะเกียงน้ำมันมะพร้าวตั้งอยู่กลางพื้นเรือนหน้าต่างชนิดบานกระดกสองด้านมีอยู่แค่นั้นปิดลงหมดและมีการขัดดานไว้อย่างสนิทแน่น เมื่อผมกับม้าก้าวเข้าไปแอซอถอยหลังไปเล็กน้อยผมเป็นคนปิดประตูบ้านลงตามเดิมแต่ไม่ขัดกลอนใช้มะพร้าวแก่ทั้งเปลือกลูกนึงมาขวางกั้นไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ลมพัดบานประตูเปิดออก แอซอสนุ่งกระโจมอกตามเคยของหล่อน ผมดำขลับหวีเรียบไปทำมวยไว้ด้านหลังครั้งแรกก็ยืนงงๆมองดูเราอยู่มาถือสนิทมากเพราะคุ้นเคยกับบิดามารดาของเด็กมาก่อนปากก็พูดถามโน่นถามนี่พร้อมกับเดินไปนั่งอยู่ที่พื้นริมตะเกียงส่วนผมยืนอยู่ที่เก่าริมประตูพยายามจะมองหาทิศทางและหมุนตัวไปรอบๆเด็กสาวมาเลคงยืนมองผมอยู่เช่นนั้นและแล้วก็ดูเหมือนจะรู้สึกตัวเดินไปที่เสาเรือนหยิบเอาเสื้อแขนกระบอกทรงยะวาขึ้นมาสวมทับกระโจมอกอีกทีหนึ่งเข้ามาสิเข้ามาข้างในใส่กลอนประตูนั่นด้วย หล่อนพูดเป็นประโยคแรกกับผมน้ำเสียงแม้จะอ่อนแต่มันก็หนห้วนตามพื้นเพของเจ้าหล่อน ประตูไม่ต้องปิดให้แน่นล็อกเอามะพร้าวกันไว้แบบนั้นแหละเวลาเปิดจะได้ง่ายขึ้นและก็ไม่มีเสียงเซาะนอนเสียเถอะไม่ต้องกลัวอะไรคืนนี้เรากับมะจะมาเป็นเพื่อนจนกว่าจะรุ่งเช้า ผมบอกเบาๆความจริงภาษามลายูผมเองก็ใช่ว่าจะแคล่วคล่องปราดเปรื่องอะไรนักพออาศัยตุ้ยได้บ้างเท่านั้น แอซอคงจ้องหน้าผมด้วยสายตางุนงงอยู่เช่นนั้นกิริยาขี้เล่นชอบหัวเราะคิกคักกระดิกกระดี้รี่ในเวลากลางวันโดยเฉพาะเวลาไปยืนอาบน้ำที่บ่อขณะนี้ไม่เหลืออยู่เลยท่าทางของหล่อนน่าสงสารพิลึกเราดีใจที่นายกับม้ามาอยู่เป็นเพื่อนคืนนี้เราอยู่กันน้องสองคนเท่านั้นหล่อนพูดตะกุกตะกักเอาหลังมือป้ายเช็ดน้ำตาเอาหน้าไม่ต้องกลัวแล้วละถ้าเสือมันมามันก็ลากเอาไอ้มะไปขบหัวก่อนไปนอนเสียเถอะไป เสียงมะเอะอะมาว่าเฮ้พูดหาหาอะไรอย่างนั้นวะ แล้วก็บ่นพำในลำคอคงจะด่าหรือสาปแช่งผมนั่นแหละซึ่งผมไม่สนใจอะไรกับเจ้าประมงน้ำเค็มอีกเดินย่องกริบไปที่หน้าต่างทั้งสองบานทดลองเปิดออกไปสำรวจทิศทางด้านหนึ่งมันเปิดออกไปสู่ป่ายางอันมืดมิดส่วนอีกด้านหนึ่งเปิดออกไปสู่ลานกลางของหมู่บ้านทางด้านเรือนใหญ่ของโต๊ะยีถัดไปด้านหลังเป็นครัวหลังคามุงจากพื้นใช้พื้นดินธรรมชาติแต่อยู่ในเขตล้อมรั้วหรือผนังขัดแตะเช่นกันมีประตูเปิดข้างออกอีกหนึ่งทางซึ่งขณะนี้มีครกตำข้าวใบย่อมๆมากั้นด้านในไว้เพราะประตูนั้นไม่มีดานสำหรับขัดกลอน ผมสำรวจบริเวณกระต๊อบเล็กๆในเวลาอันรวดเร็วในระหว่างที่เจ้ามะไม่ช่วยอะไรเลยนอกจากจะเร่เข้าหาผนังด้านหนึ่งชิดกับทางเดินออกครัวแล้วเอนตัวนอนตะแคงเอาสรงคลุมหัวไว้ ปืนวางอยู่ข้างๆตัว เมื่อกลับเข้ามาบนเรือนนั้นอีกครั้งผมหรี่ไส้ตะเกียงลงให้เหลือเพียงริบหรี่แสงจันทร์ข้างขึ้นอ่อนๆส่องลอดกิ่งใบยางลงมาจับอยู่ที่ชานบ้านบริเวณใกล้กับประตูพอจะสังเกตอะไรได้รางๆแล้วตัวเองก็มานั่งพิงเสากลางเรือนสูบบุหรี่เหยียดขายาวสังหรณ์บอกกับตนเองว่าคืนนี้ผมเห็นจะหลับไม่ได้แล้ว แต่ก็ไม่สำคัญนักเพราะไอ้เรื่องการนอนในเวลากลางคืนนั้นมันไม่จำเป็นสำหรับผมมาแต่ไหนแต่ไร การริอ่านเป็นนักประพันธ์ไส้แห้งของผมมันบังคับอยู่ในตัวแล้วที่ทำให้ผมสามารถทางตาสว่างได้ทั้งคืนจนกระทั่งปัจจุบันนี้ผมก็ยังเป็นคนนอนกลางวันและตื่นกลางคืนอยู่ ตำแหน่งที่ผมนั่งพิงเสาเรือนอยู่นั้นห่างจากมุ้งของแอซาะซึ่งมีน้องชายหลับอยู่ในมุ้งแค่2 วาเท่านั้น ที่นอนเป็นฟูกบางๆเย็บเองบุด้วยผ้าลายๆเหมือนผ้าขาวม้านำมาต่อกันหลายๆผืน เรือนไหวเอียดใกล้ๆตัวอีกครั้งพอหันกลับมาก็เห็นแอซาะทรุดตัวลงใกล้ๆมีกาน้ำอลูมิเนียมเล็กๆและแก้วหนาๆก้นจีบๆแบบแก้วที่เจ๊กร้านชำชอบใส่โอยั่วมาบริการลูกค้านำมาวางไว้ให้ใกล้ๆอปอผมถาม โกปิโอ หล่อนบอกแต่ไม่รินให้ภายหลังจากตั้งไว้ให้แล้วก็ถอยไปนั่งอยู่ริมมุ้งมองดูผมเฉยอยู่ผมยิ้มให้บอกขอบใจแล้วรินกาแฟดำชนิดที่ต้มทั้งกากใส่ครึ่งถ้วยพร้อมกับบอกต่อไปว่า เข้าไปนอนเถอะสินอนให้หลับเถอะ แต่แอซาะยังนั่งนิ่งอยู่ริมชายมุ้งเช่นนั้นมือทั้งสองประสานกันวางอยู่บนตักอันมีต้นขาอวบ ก็ไม่เลวนักหรอกสำหรับสาวบ้านป่าทั้งหลายที่ผมพบมาแล้วสาวมาเลจัดได้ว่ารูปร่างหน้าตาเข้าทีที่สุดสวยกว่าสาวกะเหรี่ยงแมวอีก้อมูเซอร์และสาวเผ่าชาวเขาอื่นๆมากนัก อกได้ส่วนตะโพกสวยโครงร่างสมบูรณ์เวลาเดินหรือเยินลำตัวตั้งตรงเป็นสง่าสาเหตุก็คงจะมาจากพวกนี้ชอบเทินของไว้บนศีรษะนั่นเองจึงทำให้ไม่มีการไหลห่อไหลงุ้มหรือหลังโกงขนาดบางคนอายุร่วม50 ปีแล้วมองข้างหลังเห็นช่วงขากับบั้นท้ายนึกว่าสาวๆที่ไหนได้หันหน้ากลับมาคุณป้าเราดีๆนี่เอง นับประสาอะไรกับแอซาะ อันเป็นบุหงาแลกผลิส่วนที่กำลังอยู่ในภาวะเบ่งบานของหล่อนยังไม่สะพรั่งเต็มที่เสียด้วยซ้ำครึ่งเด็กครึ่งสาวท่านต้องทราบเสียก่อนด้วยว่าผู้หญิงมาลายูพื้นเมืองหรือจะเป็นแขกนอกจากมาเลเซียก็ตามตามประเพณีแล้วพออายุแค่13ก็สามารถแต่งงานได้แล้ว บรรยากาศมันให้อยู่หรอกหรือในระหว่างเราสองคนมีตะเกียงริบหรี่คั่นกลางมีความเงียบปกคลุมอยู่ทั่วไปไอ้มะนั้นไม่ต้องพูดถึงมันหลับกลนครอกไปแล้วส่วนน้องชายของเจ้าหล่อนก็อายุแค่ 7-8 ขวบหลับอุตุไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น ผมได้กลิ่นบุงอตันหยง คือดอกพิกุลที่โรยไว้แถวแถวหัวนอนของหล่อนโชยมากรุ่นๆเทียบกับกลิ่นคริสเตียนดีออของแม่สาวสังคมในกรุงเทพแล้วมันต่างกันมากและผมพอใจจะได้กลิ่นดอกพิกุลของแม่สาวบ้านป่าในกระต๊อบริมดงแห่งนี้มากกว่าน้ำหอมราคาแพงของคุณเธอทั้งหลายภายในห้องอบ air condition ชีวิตของผมในยุคนั้นแบ่งออกเป็นสองภาค ภาคหนึ่งก็คือหนุ่มสังคมที่กรีดกรายฉายโฉมอยู่ในสังคมชั้นสูงของเมืองบางกอก ตะลุยดะอยู่ในดงสาวแก่แม่ม่ายทั้งหลายโดยใช้ฝีเท้าลีลาศเป็นสื่อชักพาส่วนอีกภาคหนึ่งก็มุดไปอยู่ตามป่าเขาลำเนาไพรหามุมสงบสงบเลียแผลตัวเองและก็นั่งจินตนาการเขียนเรื่องพร้อมทั้งใช้ชีวิตผจญภัยกับสิงสัตว์ไปตามเรื่อง พูดแล้วจะว่าคุยพระเอกในนวนิยายเราดีๆนี่แหละเสียอย่างเดียวรูปไม่หล่อพ่อก็ไม่รวยซ้ำเอ้ยขออภัยข้อความต่อไปเขียนออกมาเป็นตัวอักษรไม่ได้ เรานั่งมองดูตากันนานสักเท่าไหร่ไม่ทราบได้ผมมารู้สึกตัวเมื่อหล่อนเตือนมาแล้ว กินเสียซิถือแก้วค้างอยู่ทำไม พระเอกถอนใจเฮือกจิบกาแฟรสเข้มปีนั้นเอซอหืมหล่อนขานไม่ค่อยเพราะแต่ก็เป็นธรรมชาติโดยแท้ เราเป็นหลานโตยีไม่ใช่เหรอหล่อนพยักหน้าง่ายๆโดยไม่ตอบ คืนนี้พ่อกับแม่ตัวเองไม่อยู่ทำไมไม่ชวนน้องขึ้นไปนอนบนเรือนโตยี เด็กสาวนิ่งไปครู่ แม่เราไม่ถูกกับเมียโตยีพ่อเราก็บอกว่ามีพวกด่านมานอนอยู่บนเรือนโตยีไม่ให้เรากับน้องไปนอนบนเรือนนั่น พวกด่านก็คือพวกด่านศุลกากรอันหมายถึงผมกับเชิดนั่นเองแต่บัดนี้เชิดก็กลับตานีไปแล้วจึงเหลือผมซึ่งถูกพิจารณาว่าพวกด่านเหลืออยู่คนเดียวพ่อกับแม่ของแอซาะคงไม่อยากให้ลูกสาวใกล้ชิดกับออแกเซียมหรือคนไทยนอกศาสนานักยกเว้นแต่ออแกเซียมจะผ่านพิธีเข้าสุนัต มาโซยาวีปฏิญาณตนเป็นอิสลามิกชนเสียก่อนเท่านั้น คำตอบซื่อๆของแอซาะทำเอาผมไม่ค่อยสบายใจนักเอ๊แล้วนี่เรามานั่งอยู่ในเรือนของแอซาะตอนพ่อกับแม่ไม่อยู่เขากลับมารู้เข้าไม่แย่เหรอ ใครเห็นหรือเปล่าที่นายลงมาเนี่ย ไม่มีใครเห็นหรอกโตยีก็ยังไม่รู้ ถ้างั้นก็อย่าให้ใครรู้มะไม่เป็นไรหรอก คงไม่บอกใครใกล้ๆรุ่งไหนกับมะค่อยออกจากเรือเราไป ผมต่อบุหรี่ตัวที่สอง กลัวมากไหมฮาริเมาอีตั้มตัวนั้น เด็กสาวมาเลพื้นเมืองทำหน้าฉงนย้อนถามเสียงสูงว่าอาปอ ผมเพิ่งนึกได้ฮาริเมาอีตัมเป็นภาษาแขกนอกหรือแขกมาเลเซียสำหรับแขกพื้นเมืองจะเรียกรีมาอีแตจึงตั้งคำถามใหม่เสือดำน่ะกลัวไหม หล่อนทำหน้าเหมือนจะร้องไห้พูดเบาเหมือนกระซิบกลัวสิทำไมจะไม่กลัวตอนเสงถูกกัดก่อนจะพาไปตานีเราก็เห็น เราก็กลัวเหมือนกัน กลัวแล้วนายมาที่นี่ทำไม ผมเกือบจะปากพล่อยบอกอะไรไปบางอย่างแล้วแต่มานึกถึงคำเตือนของเชิดเมื่อเช้าขึ้นมาได้ที่ว่าระวังจะไม่ได้กลับจะถูกฝังอยู่ที่นี่ประกอบกับไม่อยากให้มีอะไรมันก่อความสัมพันธ์ยืดเยื้อก็เลยแยกเรื่องถามไปทางอื่นเสีย เราเห็นบ้านเธอมีกังอยู่ตัวนึงผมหมายถึงลิงหางสั้นสำหรับใช้ขึ้นมะพร้าวของชาวพื้นเมือง กังตัวนั้นผูกไว้ที่ไหนล่ะ อยู่ที่ต้นสเตียหน้าบ้านหล่อนบอกพร้อมกับบุ้ยปากไปทางด้านหน้าในการละผมคิดไอ้ลิงขึ้นมะพร้าวตัวนี้แหละจะเป็นยามบอกเหตุได้อย่างดีที่สุดถ้าหากไอ้ดำเวนั่นเฉียดไกลเข้ามาทันทีที่คิดดังนั้นผมลุกขึ้นเดินออกไปส่องไฟ ทางประตูเข้ากราดหาอยู่ครู่หนึ่งก็เห็นไอ้จ๋อนั่งจ๋องอยู่บนแป้นไม้ที่ต่อเป็นที่อาศัยของมันอยู่ในระดับกึ่งกลางความสูงของต้นสเตียคือกระท้อนพื้นเมืองชนิดหนึ่งมีห่วงคล้องติดกับลำต้นชะโลดและโซ่รัดที่คอเชื่อมโยงกัน ลิงสามารถจะนำตัวขึ้นไปบนต้นไม้สูงได้ตามต้องการเท่าที่ห่วงที่คล้องต้นสเตียนั้นจะรูดขึ้นไปตามความสูงของต้นไม้จนกว่าจะติดคาคบ มักไม่ทำประโยชน์อะไร ช่วยเหลือผมเลยในภาวะเช่นนี้หรือจะเป็นเพราะมันจะเปิดทางให้โอกาสผมก็ไม่รู้สิจึงรีบหลับเสียโดยเร็ว และมันจะหลับจริงหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบได้ยินแต่เสียงกรน ผมกลับมานั่งสูบบุหรี่ที่เก่าแอซอยังไม่ยอมเข้ามุ้งและตาก็เป็นมันขลับดำใสเมื่อกระทบแสงวมแวมของตะเกียง นอนได้แล้วผมบอกห้วนๆยุงชมหล่อนบอกแผ่วๆนายจะนั่งตากยุงอยู่แบบนั้นแล้วเหรอ ทำไมนั่งตากยุงแล้วจะทำยังไง อย่างซื่อๆและอย่างปราศจากเล่ห์กลใดๆทั้งสิ้นแอซอชี้เข้าไปในมุ้ง นายเข้ามานั่งในนี้ก็ได้ทั้งง่วงก็นอนเราจะไม่นอนริมนอน ฟีลลิ่งของผมถ้าหากว่าจะเกิดมีขึ้นมาบ้างในขณะนั้นระหว่างที่นั่งพินิจดูแม่สาวน้อยมาเลมาตลอดนับตั้งแต่ย่างเหยียบขึ้นมาบนกระท่อมหลังนี้ก็พลันหมดสิ้นไปในทันทีนั้นหล่อนยังเด็กนักและปราศจากจริตในทางเพศใดๆทั้งสิ้น ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องห่วงเราตื่นอยู่ยุงมันไม่กล้ากัดหรอกเอาละอย่าดื้อเลยสั่งให้นอนก็นอนเถอะ แอซาะมองผมอย่างเป็นห่วงและค่อยๆเลิกมุ้งมุดตัวเข้าไปนอนตะแคงหันหน้ามาทางผมไอ้ผมก็พิงเสาเรือนอันเป็นไม้ท่อนขรุขระทั้งต้น เพียงแค่ไม่มีเปลือกเท่านั้นเรานิ่งพาดอยู่กับตัก เมื่อมองพ้นชายคาเรือนออกไปยังท้องฟ้าเบื้องนอกซึ่งเห็นอยู่บางส่วนจันทร์ข้างขึ้นบ่ายคล้อยลงไปมากแล้วและป่าเริ่มมืดเสียงแมลงกลางคืนยังคงดังแซ่แซดเป็นปกติดีทุกอย่าง แรกๆผมก็ส่งความคิดรำลึกไปถึงภาพเมื่อบ่ายนี้ซึ่งมองเห็นไอ้ดำอย่างจังถนัดตาครับผมเห็นมัน เท่าๆที่มันก็เห็นเราเพียงแต่ต่างฝ่ายต่างยังไม่มีโอกาสที่จะเล่นงานกันได้เท่านั้นภาพที่มันหมอบหูลู่อ้าปากแดงฉานอวดเขี้ยวขาวและเสียงที่แผดขู่ข่มขวัญยังคงแว่วอยู่ในจิตสำนึกในขณะนี้อย่างไม่ลืมเลือนขนาดตัวของมันถึงจะไม่ใหญ่โตมโหฬารนักแต่ก็ไม่ใช่เล็กเลยใหญ่กว่าหมาแอนเซเชียนตัวที่ใหญ่เต็มที่แน่ๆ คืนนี้แหละมันน่าจะเป็นเครื่องพิสูจน์ได้อย่างดีว่าผมจะเป็นนักท่องไพรต่อไปในอนาคตได้หรือไม่ แต่ก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองว่าผมเป็นคนทำบาปขึ้นฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาตั้งแต่อายุน้อยๆสมัยที่หนีสงครามโลกครั้งที่สองไปเรียนอยู่ที่โรงเรียนประจำอำเภอสายบุรีเพราะภูมิประเทศสิ่งแวดล้อมมันอำนวยให้ และก่อนหน้านั้นตอนที่ญี่ปุ่นเพิ่งจะยึดครองเมืองไทยใหม่ๆผมยังอยู่ป.3 ป.4 หนังสติ๊กหรือไม้สางสักอันผมก็เดินท่อมๆเที่ยวล่านกล่าปลาอยู่แถวถนนเพชรบุรีอันโออาในยุคนี้ซึ่งสมัยนั้นยังเป็นแต่เพียงถนนลาดยางฟากหนึ่งเป็นคลองมีต้นจามจุรีขึ้นครึ้ม ถิ่นของผมอยู่แถวอุรุพงษ์และตระเวนเตร่เตร่ไปจนทั่วละแวกนั้น ผมสาบานได้ว่าผมเคยยิงนกเข้าแมรินหนังสติ๊กร่วงลงมาหมด3ตัวขณะที่มันเกาะอยู่บนยอดจามจุรี ขนาดไม่มีอะไรจะให้ล่าเลยแมลงปอที่เกาะอยู่ตามกิ่งไม้และกิ้งก่าก็จะเป็นเป้ากระสุนซ้อมมือผมอย่างดีที่สุดและท่านเชื่อไหมครับมันแปลกแต่จริง คือไอ้คนใดก็ตามถ้าสันดานมันจะเป็นพรานมือทำบาปขึ้นแล้วก็สิ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ก็ย่อมเป็นไปได้อย่างไม่น่าเชื่อขนาดนกกระยางกรอกผมเคยเอาก้อนดินร่วนๆขว้างส่งเดชเล่นในระหว่างที่มันลงมาย่องหาปลาอยู่ชายเลนแถวชลบุรีในยุคที่ผมเองก็โตแล้วทำงานเป็นผู้ตรวจสอบการมรณกรรมผู้ประกันชีวิตของบริษัทประกันชีวิตบูรพาและถูกเนรเทศให้ไปคุมสาขาอยู่ชลบุรีปรากฏว่าก้อนดินก้อนนั้นถูกนกกระยางกรอกม้อยกระรอกอยู่กับที่ ทำเอาตัวผมเองก็หัวเราะงอหายไปทีเดียวแหละคนอื่นเข้าปืนยิงกันยังไม่ค่อยจะถูก ไอ้คนทำบาปขึ้นเคยมีเวรกรรมกันมาก่อน กะแค่ก้อนดินก็ยังขว้างนกหมอบอยู่กับที่ตลกสิ้นดี คืนดังกล่าวนี้ผมส่งความคิดไปเรื่อยๆแล้วก็หวนมาคิดถึงพล็อตเรื่องมัสยาว่าต่อไปจะเอายังไงดีเพราะเขียนไปได้ครึ่งเรื่องแล้วแต่มัสยาในเรื่องของผมต้องดีกว่าแม่แอซาะคนที่นอนอยู่ในมุ้งข้างๆตัวผมนี่แน่ๆเคลิ้มม้อยไปเมื่อไหร่ไม่รู้สึกตัวผมสะดุ้งตื่นก็เพราะไอ้ลิงขึ้นมะพร้าวที่ผูกอยู่ยังต้นไม้หน้าบ้านของแอซาะร้องเจี๊ยกจากสนั่นหวั่นไหวอย่างตกใจสุดขีดและมีเสียงโซ่กริ่งกรังลักษณะของมันกำลังดิ้นรนและตะกายหนีขึ้นไปยังส่วนสูงของต้นไม้ที่ล่ามไว้ ผมใจหายวูบรู้สึกเหมือนกับว่ามันตกวูบลงไปอยู่ที่ตาตุ่มเกือบจะพรวดพราดลุกขึ้นแต่ก็ระงับสติข่มใจไว้ได้ทันมือกำคอปืนแน่นค่อยๆพยุงกายขึ้นยืนอย่างพยายามไม่ให้บังเกิดเสียงอะไรทั้งสิ้นห้ามไกปืนบราวนิ่งออโต้แบบครอสบอล หรือกลอนขวางที่ใส่อยู่ถูกผลักออกทันที ผมยังไม่ทันจะยืนได้เต็มตัวก็รู้ว่าเรือนไหวเอียดหันกลับมาเห็นเจ้ามะกำลังมางุมมางาหราจะตะกายขึ้นยืนเช่นกันประสาทของมันเร็วพอใช้และไม่ขี้เศร้าจนเกินไปนักแต่ก่อนที่มันจะทำเสียงเอะอะหรือเคลื่อนไหวอย่างไรต่อไปผมก็ยกมือขึ้นเป็นสัญญาณเตือนให้มันเงียบที่สุด ไอ้นั่นทันในเหตุการณ์เหมือนกันมันนิ่งชะงักแล้วค่อยๆลุกขึ้นด้วยอาการเหมือนผีมือหนึ่งคว้าปืนขึ้นมาเราต่างยืนนิ่งกันอยู่กับที่โดยไม่ขยับเขยื้อนเช่นนั้น แอซอกกับน้องชายคงหลับสนิทไม่รู้สึกตัวอะไรเลยซึ่งผมก็ภาวนาขอให้หล่อนกับน้องชายหลับอยู่ในสภาพนั้นต่อไปเพราะไม่แน่ใจว่าถ้าเด็กสองคนตื่นขึ้นมายามนี้จะไม่แหกปากโวยวายขึ้นทำให้เสียแผนการทั้งหมด ลิงขึ้นมะพร้าวก็ส่งเสียงร้องด้วยความหวาดกลัวขีดสุดอยู่เช่นนั้นเสียงดิ้นรนกระชากโซ่ระคนไปกับเสียงร้องเจี๊ยกๆของมันแต่อึดใจหนึ่งต่อมาเสียงร้องก็เงียบไปกลายเป็นเสียงครางเบาๆในลำคอ ขณะนั้นจักจั่นเรไรและแมลงกลางคืนซึ่งตามปกติจะกรีดเสียงอยู่เซ็งแซ่สงัดเงียบไปหมดและท้องฟ้ามืดมิด ผมกับมะยืนมองตากันนิ่งในเงาสลัวของตะเกียงน้ำมันมะพร้าวที่ลุกพลอมแพลมอยู่กายของเราทั้งสองสั่นเทิมเหมือนเจ้าเข้าก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าผมกับสหายประมงน้ำเค็มยามนั้นใครจะเต้นยิ่งกว่าใครแต่เราไม่พูดคำใดเลย ผมเห็นแต่ดวงตาของมะที่เบิกโพลงจนเห็นตาขาวได้ถนัดและมันเองก็คงมองเห็นสภาพอันปอดกระเสาของผมเช่นกัน ผมตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเริ่มต้นการเคลื่อนไหวอย่างไรต่อไปดีรู้แต่เพียงว่ามือขวากำคอปืนไว้แน่นนิ้วชี้พร้อมที่จะสอดเข้าไปในกรงไกและมือซ้ายที่หิ้วไฟฉายไว้ได้ใช้กำกระโจมมือด้วยปากกระบอกหันไปทางปากประตูซึ่งปิดแง้มไว้ด้วยลูกมะพร้าวอย่างน้อยก็คงเกือบนาทีเต็มๆที่เราทั้งสองถูกสะกดให้นิ่งอยู่กับที่ นอกจากเสียงลิงขึ้นต้นมะพร้าวซึ่งร้องเล็กกลายเป็นครางเบาๆอยู่ในขณะนี้เราไม่ได้ยินเสียงอื่นใดอีกทั้งสิ้นมันเงียบแสนเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้นอยู่โครมครามระยะที่ผมยืนอยู่ขณะนี้ห่างจากประตูเรือนเพียงไม่ถึง 5-6 เมตร และถ้าเปิดประตูออกไปก็อีกเพียงไม่เกิน 7-8 เมตรคือต้นสเตียซึ่งผูกลิงกังไว้ ต้นสเตียอยู่ตรงข้ามกับบันไดเรือนนั่นเองขั้นด้วยทางเท้าสำหรับชาวบ้านใช้เดินเท่านั้น สมองของผมสั่งให้เดินย่องไปที่ประตูบ้านโดยผ่านชานออกไปแต่ขาไม่ยอมเคลื่อนไหวม้าก็ยืนนิ่งเป็นสากตำข้าวเรารู้สึกตัวกันอีกครั้งเมื่อแพะในคอกของฮัดยีเริ่มเบียดรวมกันและส่งเสียงอยู่แบ๊ะแบ๊ะ ม้าไหวตัวได้ก่อนผมย่องเพียงสองก้าวก็ประชิดพลางกระซิบเบาที่สุด มันไม่หยุดจ้องกังแล้วก็เดินผ่านไปตรงไปที่คอกแพะโน่น ด้วยมือที่บังคับไม่ให้สั่นจนเกินไปนักผมส่องไฟฉายฮันเตอร์ไปให้มะ เอ็งถือไฟฉายไว้แต่อย่าเพิ่งฉายนะจนกว่าข้าจะยกปืนขึ้นไหล ประมงน้ำเค็มรับไฟฉายไปในทันทีผมจดฝีเท้าย่องไปตามพื้นเรือนแล้วลงสู่นอกชานแต่ละก้าวที่เหยียบลงไปแทบจะไม่ยอมหายใจ เกรงว่าพื้นเรือนจะไหวลั่นขึ้นเพราะกระต๊อบของแอซาะก็ใช่ว่าจะเข้าไม้ไว้แข็งแรงอะไรนักเวลาเดินส่งเสียงออดแอดอยู่ตลอดเวลาไม้ย่องตามหลังมาติดๆในชีวิตก็เพิ่งจะครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่พบกับความตื่นเต้นที่สุดในชีวิตเป็นความรู้สึกที่บรรยายไม่ถูกจริงๆครับในภาวะเช่นนี้ผมไม่กลัวว่าไอ้ดำมหาการนั่นจะชาร์จหรือเล่นงานอะไรผมหรอกแต่กลัวว่าตัวเองจะพลาดโอกาสอันงามครั้งนี้ด้วยการยิงไม่ทันยิงไม่ถูกกับที่หรือยิงผิด ลมสงบเราไม่ได้กลิ่นอะไรทั้งสิ้นนอกจากกลิ่นสาบป่าของภาคใต้อันเป็นกลิ่นธรรมดาที่สุดของบริเวณป่าบางแห่งนั้นระยะที่เราค่อยๆก้าวออกไปทีละก้าวเพื่อให้ถึงประตูนั้นดูมันช่างนานเสียเหลือเกิน โดยไม่จำเป็นจะต้องพูดคำใดกันอีกเลยผมใช้มือแตะบานประตูไว้มาก้มลงเอาลูกมะพร้าวห้าวที่ขวางกั้นไว้ออกให้พ้นทางโดยหยิบไปวางไว้ตรงชานเรือนใกล้ๆเพียงแค่เอียงตัวผมก็ค่อยๆผ่อนให้บานประตูนั้นเปิดอ้าออกทีละน้อยทีละน้อยโดยไม่ให้บางเกิดเสียงแต่ถึงกระนั้นมันก็ยังไม่ไหวลั่นแอดแอดอยู่เป็นระยะจนกระทั่งมันเปิดอ้าออกหมด เสียงแพะยิ่งร้องระงมถี่ขึ้นกีบเท้าของมันที่ย่ำอยู่บนคอกอันเป็นไม้กระดานปูนบางส่วนดังอยู่กุกกักระส่ำระสายกันไปหมดทั้งคอกซึ่งมีอยู่ประมาณ10 กว่าตัวทั้งตัวใหญ่และตัวเล็กตำแหน่งอันเป็นที่ตั้งคอกแพะนั้นมืดตื้อเห็นเพียงเงาตะคุ่มตะคุ่มเท่านั้นเพราะพระจันทร์ข้างขึ้นอ่อนๆลับแนวป่าไปแล้ว มะยืนเยื้องหลังผมจนได้กลิ่นลมหายใจหนักๆของมันที่เป่ารดคอตัวผมเองยืนเบี่ยงทำมุมหันหน้าไปทางคอกแพะค่อยๆยกปืนขึ้นประทับไหล่บัดดลนั้นเองก่อนที่มะจะทันส่องไฟเสียด้วยซ้ำเราได้ยินเสียงเพ่นพรึบมีอะไรหนักๆชนิดหนึ่งโจรวุบเข้าไปในคอกแพะพร้อมกับเสียงร้องของแพะทั้งฝูงสนั่นหวั่นไหวผมไม่ฟังเสียงแล้วไม่รอแม้กระทั่งลำไฟฉายจากมะเพราะก็กะคำนวณเห็นคอกแพะอยู่แล้วระยะใกล้ๆแค่นี้เองห่างไม่เกิน20 เมตรจากตำแหน่งที่ผมยืนอยู่นัดแรกของกระสุนเรมิงตันฐานสูงซึ่งบรรจุลูกปราย9 เม็ดระเบิดตูมขึ้นพร้อมกับเสียงร้องเฮ้ยของมะไม่ต้องรอดูผล นัดสองสาดออกไปติดๆกันท่ามกลางความโกลาหลภายในคอกแพะราวกับเกิดฟ้าถล่มแผ่นดินทลายขึ้นมาเริ่มฉายไฟเอาเมื่อผมยิงนัดที่3ออกไปแล้วรัวเร็วที่สุดเท่าที่นิ้วจะกระดิกได้จากลำแสงไฟฉาย8ท่อนที่ส่องข้ามหัวผมไปยังคอกแพะผมก็ยังเห็นอะไรไม่ถนัดอยู่นั่นเองแต่เงาดำๆขาวๆเปะปะไปกับพื้นสีน้ำตาลหมุนเป็นฝุ่นอยู่ใจกลางคอกภายใต้เพิงบังน้ำค้างเสียงที่ดังสนั่นหวั่นไหวสลับไปกับเสียงระเบิดของกระสุนลูกซองผมก็จำแนกไม่ถูกว่ามันดังอย่างไรบ้าง ไอเสียงแพะน่ะไม่ต้องพูดถึงละมันมีอยู่กี่ตัวมันก็แหกปากขึ้นพร้อมกันหมดและในสำเนียงที่มีเสียงกรีดวากแหลมยาวสลับออกมาด้วยท่ามกลางม่านฝุ่นขาวมัวผมยิงนัดที่4และนัดที่5ออกไปยังภาพเงาสีดำนั้นความจริงเจ้าแพะในคอกของโต๊ะยีก็มีสีดำๆอยู่หลายตัวมันเป็นการยิงอย่างที่เรียกว่าประเคนเข้าใส่โดยไม่ยั้งกะเหมาให้หมดทั้งคอกนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นแพะหรืออะไรที่มันแปลกปลอมเข้าไป นัดสุดท้ายลูกเลื่อนเปิดค้างผมเหนียวอีกแต่มันไม่มีอะไรให้ยิงแล้วเพราะกระสุนหมดจึงถือปืนประทับค้างอยู่เช่นนั้นสิ่งที่เห็นจากไฟฉายของมะอันส่องกราดอยู่วูบวาบในขณะนี้คือฝูงแพะ10 กว่าตัวที่วิ่งกระจัดกระจายตะเกียกตะกายไปทั่วบริเวณคอก แอซอทะลึ่งลุกขึ้นมาจากมุ้งและสายมุ้งขาดดิ้นอยู่ในนั้นระคนกับเสียงร้องไห้จ้าของน้องชายเล็กๆเจ้ามัสบดร้องอะไรอยู่ขรมซึ่งผมฟังไม่ได้สับ ตัวผมเองยืนนิ่งอยู่กับที่ในอาการเดิมมารู้ตัวอีกครั้งก็เมื่อได้ยินเสียงโต๊ะยีตะโกนลั่นมาจากหน้าต่างเรือนของแกพร้อมกับไฟฉายที่กราดลงมาในคอกแพะต่อมาก็เป็นเสียงโห่ตะโกนเอะอะลั่นไปหมดทั้งหมู่บ้านและไฟฉายอีกหลายดวงที่สาดอยู่ไปมาจากทิศต่างๆมะดันผมจากประตูที่ยืนอยู่หัวแทบจะทิ่มตกลงมาจากเรือนเสแซดๆอยู่กับพื้นดินตัวมันก็กระโดดตบลงมาด้วยพร้อมกับร้องลั่นด้วยความดีใจขีดสุด อยู่แล้วเว้ยอีมันความอยู่กลางคอกแพะนอน อะไรวะที่ว่าอยู่แพะหรือว่าเสือผมถามเสียงแหบๆรีบล้วงกระเป๋ากางเกงกำลูกออกมายัดเข้าหลอดแมกกาซีนปืนอีกโดยเร็วทั้งแพะทั้งเสือเอ็งซัดกระจุยหมดเลยเหมาหมดทั้งคอก ว่าแล้วมักก็ออกแล่นนำหน้าผมตรงเข้าไปที่คอกแพะโดยเร็ว ผมรีบสาวเท้าตามเข้าไปมือยังถือปืนเตรียมพร้อมอยู่เช่นนั้นมันก็เป็นเวลาเดียวกับที่โต๊ะยีเจ้าของแพะเพ่นลงมาจากเรือนพร้อมกับตะเกียงตาวัวยืนอยู่หน้าคอกแพะ ลักษณะของแกจ้องตะลึงเบิกตาโพลง ผมบรรยายสีหน้าของผู้ใหญ่บ้านดอล้อไม่ถูก สิ่งที่เราเห็นเป็นชุดแรกก็คือร่างอันมีขนดำสนิทเป็นมันละเลื่อมนอนตะแคงขาทั้งสี่เหยียดยาวส่วนศีรษะพาดอยู่บนพื้นไม้ผสมฟางอันเป็นที่นอนของแพะลำตัวท่อนล่างขาติดอยู่กับพื้นดินเลือดทะลักโฟมตั้งแต่ก้านคอเป็นจุดๆลงไปจนกระทั่งถึงตะโพกส่วนหลังสนิทนิ่งไม่ไหวติงปากยังอ้าค้างเห็นเขี้ยวขาว ชัดแน่วไม่ผิดตัวแน่ไอ้ดำมหากาฬนั่นเอง ใกล้ๆซากของมันแพะอีก3ตัวนอนอยู่เรี่ยราดเลือดโสมกายเช่นกันไม่ใช่เลือดเพราะเขี้ยวเสือหากแต่เป็นเพราะกระสุนดับเบิลโอบักจากบราวนิ่งออโต้ บางตัวฟุบพังภาพบางตัวหงายท้องอีก2ตัวชักดิ้นชักงอและอีกประมาณ3หรือ4ตัวที่กำลังวิ่งอยู่ในขณะนี้ตะเกียกตะกายด้วยอาการพิการขากระเพลกหกหน้าหกหลังร้องกันอยู่ระงมบางตัวเดินปัดเป๋เลือดกระจายไปทั่วคอก ผมกระเดือกน้ำลายลงคออันแห้งผากค่อยๆชำเลืองมองดูโต๊ะยีเห็นแกยังยืนตะลึงจ้องมองดูซากเสือดำและฝูงแพะของแกที่ถูกถล่มเป็นเบือด้วยสายตาที่เบิกค้างเช่นนั้นโดยไม่กระดุกกระดิก เราทั้งสามต่างยืนนิ่งเหมือนพากันเป็นใบ้กันไปหมด